คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคน กินด้วยกันอิ่มด้วยกันแล้วก็ ฝากชมน้ำส้มน้ำตาลเพิ่มแล้วแต่คนชอบเนาะ ก็เหมือนผัดไทยเนาะจ้ะเนาะเหมือนผัดหมี่ผัดไทยอันนี้ทำเองว่าจะคนชอบ มักใส่พริกก็ใส่เนาะจ้ะเนาะถ้าน้ำบ่มักใส่ ได้แค่นี้ก็เลิศแล้วเนาะพอละ เป็นเมนูพา มีผักสดๆนะคะมาผัดให้มันแบบ สุกเนาะ ตอนนี้ก็ ใส่ผักใส่แครอทใส่ไข่เนาะใส่ผักกาดใส่อะไรที่แบบว่าเราชอบก็เอามารวมเนาะ วัตถุดิบก็มีหลายอย่างค่ะกินแน่นี่เด้อมักอะไรก็ทำเนาะชอบอะไรก็ทำกินนะพี่น้องเนาะ ฮ้อนๆอยู่จ้ะพี่น้อง เส้นหมี่เนาะกินแทนข้าวเนาะจ้ะ กินเส้นหมี่อร่อยไหม อร่อยค่ะทุกคน ไม่ต้องปรุงอะไรอีกเนาะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม แล้วแต่มีผักสดๆนะคะมาผัดให้มันแบบ สุกเนาะ อุ่นกินแล้วนะจ๊ะเนาะร้อนอยู่เนาะที่ทำแบบนี้ให้มันเย็นเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ นะก็สิกินอันนี้ละเบิดมือพี่น้องก็ เฮ็ด คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคน กินด้วยกันอิ่มด้วยกันแล้วก็ ฝากชม กินแนวนี้เด้อมักอะไรก็ทำเนาะชอบอะไรก็ทำกินนะพี่น้องเนาะ ฮ้อนๆอยู่จ้ะพี่น้อง เส้นหมี่เนาะกินแทนข้าวเนาะจ้ะ กินเส้นหมี่ ไปเลยวันนี้เนาะ ชอบ ถ้าเราชอบปรุงอีกเราก็ หาพริกมาใส่มาปรุงเนาะใส่ ผักสดๆนะคะมาผัดให้มันแบบ สุกเนาะ ไปเลยวันนี้เนาะ ชอบ ถ้าเราชอบปรุงอีกเราก็ หาพริกมาใส่มาปรุงเนาะใส่อร่อยค่ะทุกคน อันนี้ก็ มันร้อนอยู่เนาะมันร้อนอยู่ก็ทำให้เย็นนะคะเนาะสักพักนึงเย็นก็กินได้นะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะปลาโซอร่อยค่ะทุกคน อันนี้ก็ มันร้อนอยู่เนาะมันร้อนอยู่ก็ทำให้เย็นนะคะเนาะสักพักนึงเย็นก็กินได้นะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะปลาโซ คลิปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ มีผักสดๆนะคะมาผัดให้มันแบบ สุกเนาะ มาจ้าพี่น้อง มากินผัดหมี่กับวันธนาเนาะนี่กับผัดหมี่อีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเมนู กับมักเนาะมักนั่นกับน้ำส้มน้ำตาลเพิ่มแล้วแต่คนชอบเนาะก็เหมือนผัดไทยเนาะจ้ะเนาะเหมือนผัดหมี่ผัดไทยอันนี้ทำเองว่าจะ น้ำส้มน้ำตาลเพิ่มแล้วแต่คนชอบเนาะก็เหมือนผัดไทยเนาะจ้ะเนาะเหมือนผัดหมี่ผัดไทยอันนี้ทำเองว่าจะ มาจ้าพี่น้อง มากินผัดหมี่กับวันธนาเนาะนี่กับผัดหมี่อีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเมนู กับมักเนาะมักนั่นก็ ไปเลยวันนี้เนาะ ชอบ ถ้าเราชอบปรุงอีกเราก็ หาพริกมาใส่มาปรุงเนาะใส่กินบ่ได้เลยกับคนให้เบิ่งอยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะมากินด้วยกันนะคะใครจะกิน ทำนิดๆมันก็ได้เยอะเนาะพี่น้องก็หลายคือเก่าเนาะก็เลยได้ต้องเฮ็ด มีผักสดๆนะคะมาผัดให้มันแบบ สุกเนาะ เส้นหมี่เนาะ เส้นหมี่แบบ กินทั้งวันนะวันนี้เนาะกินเส้นหมี่นี่แหละ กินแบบ ไปเลยวันนี้เนาะชอบ ถ้าเราชอบปรุงอีกเราก็ หาพริกมาใส่มาปรุงเนาะใส่ น้ำส้มน้ำตาลเพิ่มแล้วแต่คนชอบเนาะก็เหมือนผัดไทยเนาะจ้ะเนาะเหมือนผัดหมี่ผัดไทยอันนี้ทำเองว่าจะ ให้เสร็จไปแล้วไปแต่ละวันเนาะวันนี้ก็กินแบบนี้กินแค่นี้ก็อยู่ได้นะคะอยู่ ต่างบ้านต่างเมืองเนาะชีวิตต่างแดนกะบ่มี ไปเลยวันนี้เนาะ ชอบ ถ้าเราชอบปรุงอีกเราก็ หาพริกมาใส่มาปรุงเนาะใส่ ก็เพื่อเพิ่มความปรุงรสชูรสให้อร่อยเนาะกินแล้วให้มีประโยชน์ผักแครอทก็มีประโยชน์นะคะไข่บำรุงร่างกายเนาะกินให้สุขภาพดี สั่งไปลองกินร้อนๆนะ อร่อย ให้เสร็จไปแล้วไปแต่ละวันเนาะวันนี้ก็กินแบบนี้กินแค่นี้ก็อยู่ได้นะคะอยู่ ต่างบ้านต่างเมืองเนาะชีวิตต่างแดนกะบ่มีกินบ่ได้เลยกับคนให้เบิ่งอยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะมากินด้วยกันนะคะใครจะกิน กินบ่ได้เลยแต่คนให้เบิ่งอยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะมากินด้วยกันนะคะใครจะกินเส้นหมี่เนาะ เส้นหมี่แบบ กินทั้งวันนะวันนี้เนาะกินเส้นหมี่นี่แหละ กินแบบ อร่อยไหม ก็เพื่อเพิ่มความปรุงรสชูรสให้อร่อยเนาะกินแล้วให้มีประโยชน์ผักแครอทก็มีประโยชน์นะคะไข่บำรุงร่างกายเนาะกินให้สุขภาพดีกินแน่นี่เด้อมักอะไรก็ทำเนาะชอบอะไรก็ทำกินนะพี่น้องเนาะ ฮ้อนๆอยู่จ้ะพี่น้อง เส้นหมี่เนาะกินแทนข้าวเนาะจ้ะ กินเส้นหมี่ ให้เสร็จไปแล้วไปแต่ละวันเนาะวันนี้ก็กินแบบนี้กินแค่นี้ก็อยู่ได้นะคะอยู่ ต่างบ้านต่างเมืองเนาะชีวิตต่างแดนกะบ่มีทำนิดๆมันก็ได้เยอะเนาะพี่น้องก็หลายคือเก่าเนาะก็เลยได้ต้องเฮ็ด มีผักสดๆนะคะมาผัดให้มันแบบ สุกเนาะ ทำนิดๆมันก็ได้เยอะเนาะพี่น้องก็หลายคือเก่าเนาะก็เลยได้ต้องเฮ็ด แต่คนชอบ มักใส่พริกก็ใส่เนาะแต่น้องถ้าน้ำบ่มักใส่ ได้แค่นี้ก็เลิกแล้วเนาะพอละ เป็นเมนูพาคิดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ คนชอบ มักใส่พริกก็ใส่เนาะแต่น้องถ้าน้ำบ่มักใส่ ได้แค่นี้ก็เลิกแล้วเนาะพอละ เป็นเมนูพาอร่อยไหม ไปเลยวันนี้เนาะ ชอบ ถ้าเราชอบปรุงอีกเราก็ หาพริกมาใส่มาปรุงเนาะใส่ ผักสดๆนะคะมาผัดให้มันแบบ สุกเนาะ อร่อยค่ะทุกคน ไม่ต้องปรุงอะไรอีกเนาะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม แล้วแต่ กินเหมือนเดิมค่ะทุกคน นะคะ อร่อยค่ะทุกคน อันนี้ค่ะ มันร้อนอยู่เนาะมันร้อนอยู่ก็ทำให้เย็นนะคะเนาะสักพักนึงเย็นก็กินได้นะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะผสมให้เสร็จไปแล้วไปแต่ละวันเนาะวันนี้ก็กินแบบนี้กินแค่นี้ก็อยู่ได้นะคะอยู่ ต่างบ้านต่างเมืองเนาะชีวิตต่างแดนกะบ่มีทำนิดๆมันก็ได้เยอะเนาะพี่น้องก็หลายคือเก่าเนาะก็เลยได้ต้องเฮ็ด คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคน กินด้วยกันอิ่มด้วยกันแล้วก็ ฝากชมอร่อยค่ะทุกคน อันนี้ค่ะ มันร้อนอยู่เนาะมันร้อนอยู่ก็ทำให้เย็นนะคะเนาะสักพักนึงเย็นก็กินได้นะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะปลาโซอร่อยค่ะทุกคน อันนี้ค่ะ มันร้อนอยู่เนาะมันร้อนอยู่ก็ทำให้เย็นนะคะเนาะสักพักนึงเย็นก็กินได้นะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะปลาซุปมีผักสดๆนะคะมาผัดให้มันแบบ สุกเนาะ เส้นหมี่เนาะ เส้นหมี่แบบ